ลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นลุ้นไปนำกันครับ โอ้ย เปิด หัวมันคักๆ เด้ครับนี่ หัวมันแซง
ก็พ้อตั้งแต่หัวเก่ามา
<laughs> นั่นละวาสนาเจ้า <laughs> ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เขยอุบลพาพี่น้องมาขุดมันนะครับ พี่น้อง บ่ค่อยลงหัวปานใดเพิ่นว่า พอได้ต้มนะครับ พี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นขุดมันแซงครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดง นั่น มุนอาญะเพิ่นนั่นบัดนี้
มีแต่มุนคือกัน
พี่ของยายพี่ หัวมันแซงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งครับ <laughs> เอา โอเคครับ ขุดไปอีกเบิ่งก่อนนะ ยังมีหลายติ่งอยู่บ่ ครับ
หัวข้างกันก็สับแล้ว สับแล้วจ้ะ
ครับ หัวมันแซง
หมุนแล้ว มันบ่ได้บ่เป็น
งามๆ เลย นั่นน่ะหัวเก่ามันบ่ครับ
แม่น
หัวเก่า
ตอนจะมันหัวแห้ง
เอาก็มาก็ถ่ายคลิปเนาะ มันก็ได้ลุ้นตัว
ตกใจ
ไป อ่ะ จะจ้ะ อ้าว นี่
นั่นน่ะ นาน โอ้ งามๆ เลย
มันบ่พูดเลิกคือเฮาได้ เฮาละเลิกว่าซั่น
นี่คือกันนั่นนะ
เลิกนั่นนะ เอาเดียวแค่
เบิ่งอะยาย ผมสิเอาออกให้ใหม่นี่ หัวมันอยู่ไส
มันอยู่ไสล่ะ นี่เด้ นี่เด้ ขวดว่าทางไหนสมอนนี่ นี่ โอ้ย
พุ่นนี่หัวหนึ่งอยู่ซ้อนกันอยู่พุ่น
อีกเครือหนึ่งมึงเด้อ ให้
เอา ขุดยาย ขุด
ใส่
มาทางผี มาทางผี
มา มา หัวหน่อยหัวใหญ่หัวใหญ่
ไปคือขอจะหาคือใหม่
เบิ่งกันจะๆ ไปเลย
ยังไม่ถึง
เลิกเนาะ
เทื่อก็หัวหน่อยๆ ลงเลย ที่อาจจะหัว นี่ มีสองอย่าง ก็หัวบ่ใหญ่ปานใด
กำลังลง เป็นจั่งใดทางนั้นบัดนี้
เงียบอยู่ทางนี้
คือมีด ถ่ายใกล้ๆ จ้าๆ ให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่คือการขุดมันแซงครับ
เจ็บแอว
ว้าย
เมื่อคืนนอนก็บ่ได้ เมื่อคืนปวดแขน อันอยากมาอยู่ มันมื้อใดบ่มีข้าวชวนให้สอนมาเด่นอยู่ อ้า พ่อใหญ่ลุงพุ่น
นี่
เอิดหัวนี่
มื้อใดสีเขาสิบ่ได้มา เว้ย ตัวละตานออกว่าสันหามึงเอ้ย ตัวนี้ตานออกว่าสัน
พี่น้ำยายพี่จังหัวใหญ่พี่ รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นไปนำกันครับ โอ้ย
มันรุ่นเด็กอะ
เปิด หัวมันคักๆ เด้ครับนี่ หัวมันแซง
ก็พอตั้งแต่หัวเก่ามา
<laughs> นั่นละวาสนาเจ้า <laughs> หามุมก่อน มันย้อนแสง
อยากต้มนำเพิ่นอยู่ดอกพี่ ยายเพิ่นเอาให้เพิ่นย้านบ่ได้ ต้ม อุ้ย ถ้ามันเป็นหัวก็จะเป็นบ่ได้นี่เนาะ นี่มันเป็นนี่ นี่
มันบ่ทัน นี่ติ่งมัน
เออ มันบ่ทันลงหัว
นี่ติ่งหน่อยมันครับ มันกำลังสิลงหัว
บ่แม่น
ถมไว้
นี่นะบ่แม่นบ่
แม่นแม่น หักหัวหน่อยจังได๋ล่ะ
นี่ถึง เออ โอ้ย เฉพาะบักยาน บักคันมันขุดเป็น เดี๋ยวเดียวมันก็ได้เป็นตา มันก็จะได้ดีนะ ผู้เพิ่นขุดเป็น นี่
เอา
แม่น
ถ่ายคักๆ เอาอยู่นี่ดักลงอีกสองติ่ง
สองติ่งนี่ จักสิหัวหน่อย
เบิ่งครับ มาลุ้นไปนำกันครับ
ตัวได้ติงมันตัวได้ติงบ่มัน
อันเด้ติงมันตัวนั้น
นี่สมองมันหากไม้นี่
ขาวๆ อันเด้
โอ้ย หัวบ่ใหญ่ดอก
เอาเห็นแล้วครับ
หัวไม่โต อ้าว เดี๋ยว บ่ดึงบ่
ดึงบ่ขึ้นนี่ใหญ่อยู่ได้นี่
ก็ดึงบ่
โอ้ย เหนื่อยล่ะ
มันมีโพดนะปูน่ะ นำมาอีหล่ะ
มีอยู่
โอ้ ก็บ่ใหญ่ปานใด
พอดีครับ
นี่
ใส่ทางนั้นบัดนี้
นี่
เออ ว่านี่พ่อละว่านี่
เด้อ ขวัญเอ้ย
โอ้ย เฮาบ่ได้ขุดจังซี่เนาะ สอนเฮามาขุดเนาะ
บ่เลี้ยว
บ่ถืกวิธีมัน
ขุดบ่ถืก ยังว่าต้องมีอาจารย์ยังว่า อันนี้บ่ลงซ้ำ
ลง
ต้องมีอาจารย์เฮ็ดให้เบิ่งก่อนตัว
โอ้ย นี่ดิหัวมัน
เอ้ย เบิ่งทางนั้นบัดนี้
ขุด
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ขุดเนี่ยติ อิหยังเอาเสียมจี้มาคือโซ่บักหอยนี่
ของดีมีเนาะ
อันเด้แม่นบ่ยายนั่น
แม่น
เบิ่งนำยายก่อนครับ
มันหัวบ่ใหญ่ดอกหัวนี่
มันสิอันนั้นเนาะ
หัวน้อยค่ะ หัวน้อยดอกนี่
อันนี้
เฮ้ย เอามาโซ่ โอ้
ก็เบิ่งเครือมันเนี่ยเป็นหยังหุ่น กันว่าเป็นหัวนี่ก็
เห็นเด้อครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเครือมันครับ ขึ้นไปเทิงๆ พู้น
ปลาย
ปลายต้นแก่พู้น พู้น
โอ้ล่ะครับ
ไปอีกแล้วครับ อีกแล้วหัวหนึ่ง
โอ้ย สับแล้ว นี่อยู่ในสองหัว สับแล้วหัวมัน
พอดีหัวละสองคำ
ก็ได้อยู่นี่ ก่อนสับแล้ว
แฟนสับบ่
โอ้ย เสียดาย ว้าย เหี้ยบัก
เอาฝังไว้
เสียดายนี่ตัวมันเนาะ
ดีๆ นะปู่
แม่นอยู่บ่ยายน่ะ
มันหัวน้อย
มันเออลง
ลงอยู่แม่นบ่
แม่น
เอาครับ เอาอีกบัดนี้ ลงอีกแล้วว่าซั่น
นี่นั่นเนาะ จะเป็นหัวบ่เป็นติบ่า ว้าย หัวนี่หน่อยหนึ่ง
<laughs>
หัว ข้างล่างปุพุ่นละว่า
นี่เด้นี่
มันสิอันน่ะ รุดมาปุหาเหงามันน่ะ
หัวหน่อยๆ ครับ เฮ้ โอ้ มันคือเกลี้ยงมันปอกไว้แท้
ให้เพิ่นพ้อหัวมันแน่เนาะจังซี่
เออ นี่ดิ โอ้ ขุดเป็นละบัดนี้ ขุดเป็นไอ้สอน มื้ออื่นนี่ล่ะสิพามา
โอ้ย อย่าว่ามาซุมื้อแล้วเว้ย เมื่อย เจ้ามีแฮงจักอาทิตย์แน่เถาะ
ขุดเป็นละ ขุดเป็นละบัดนี้ ไอ้แปง
อื่นบ่ได้พามาเด้อ มื้ออื่นพาสิได้ไปส่งหมอฝน
อัน โอ้ย
แม่นอยู่บ่ติ่งนั่น
บ่ บ่แม่น อันนั้นฮากไม้
เอาละครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยสรุปกันเบิ่งบัดยามเมือพุ้นละ
บ่ได้กินดอกเจ้านาย
จักสิทางไหนล่ะ ไปทางไหนล่ะ
ครับ
มันยังสิเสียผมกิน
เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาจะกลับแล้วเด้อครับพี่น้อง มันก็มีพอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าให้ได้หลายก็บ่ได้หลายปานใดนะครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง หากินหาอยากพื้นบ้านหมู่เฮานะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขยอุบลเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อครับ สมอยากอยู่ ได้กินสมอยากอยู่ครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ